สิ่งที่คุณอยากได้มันคือความเป็นจริงที่จับต้องได้ก็คือทางโลกนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ทางโลกนั่นแหละแต่ผมจะบอกได้เลยมันไม่เคยแยกจากกัน ทางโลกและทางธรรมเราใช้คำว่าแทนที่ใช้คำว่าธรรมในจริงๆธรรมมันแปลว่าจุดประสงค์ของชีวิต
อืม
ธรรมะนะ THARMA ธรรมะเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าจุดประสงค์ของชีวิตนะครับแต่ถ้าพูดได้ถูกจริงๆมันก็คือจิตวิญญาณด้านจิตวิญญาณกับด้านที่จับต้องได้กับด้านที่มองไม่เห็น
อืม
อืม
แล้วทุกอย่างมันเริ่มจากที่มองไม่เห็น ทุกอย่างเริ่มจากที่มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นแทนที่จะพูดทางโลกทางธรรมว่าเดี๋ยวฉันประสบความสำเร็จทางโลกแล้วฉันถึงจะไปส่งอะไรอยากประสบความสำเร็จทางธรรมต้องเรียนแบบคนนี้ทำประสบทางโลกเพราะคนชอบพูดบ่อยไงอยากประสบความสำเร็จทางโลกเหมือนคุณบัณฑิต
อ่า
แต่อยากประสบความสำเร็จทางธรรมเหมือนพระองค์นั้น
อ่า
อืม
แต่ผมบอกด้วยมันไม่เคยแยกจากกัน
อ๋อ
อืม
จริงๆสิ่งที่ผมสอนทั้งหมดมันคือจิตวิญญาณทั้งนั้นแหละ
อืม
แล้วที่มันปรากฏออกมาเป็น สิ่งที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่คุณเห็นของผมเนี่ยมันมาจากภายในทั้งนั้นเลยผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นความรวยความสุขความสุขภาพดีนะครับซึ่งสุขภาพดีก็ส่งผลมาจากอะไร จริงๆความหล่อความสวยมันก็เป็นตัวแทนของอะไรมันเป็นอาการมันเป็นอาการของสุขภาพดีนะ
โลกภายใน ใช่
เวลาคนสุขภาพดีก็จะส่งผลออกมาเริ่มที่ physical reality physical แปลว่ากายภาพ reality แปลว่าความจริงความจริงทางกายภาพพอความจริงที่คุณมองเห็นได้ คุณไป อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันแล้วแต่ perspective perspective แปลว่ามุมมองของคุณ ถ้าคุณมองมันแบบหนึ่งบอกถ้าสมมุติถูกไล่ออก คุณมองมันอีกแบบหนึ่งว่า มีคนเยอะที่ถูกไล่ออกแล้วไม่เป็นโอกาสในการเปิดธุรกิจ
อืม
เลยผมเองเคยถูกไม่ได้ถูกไล่ออกหรอกเพียงแต่เขาไม่ต่อสัญญาให้ไม่ต่อสัญญาให้ก็คือมึงไปหางานใหม่ที่ทำได้แล้วอะไรที่อื่นได้แล้วนะครับ
อืม
คราวนี้มันก็คือความหมายพอคุณเปลี่ยนมุมมองมันเปลี่ยนความหมายเลย เปลี่ยนความหมายหมายความว่าเฮ้ยความหมายการถูกไล่ออกแม่งเป็นเรื่องดีว่ะไอสิ่งที่เกิดขึ้นคือ physical reality คือเกิดเป็นคนไทย
อืม
แต่ก่อนผมมุมมองของผมคือ แม่งทำไมกูซวยอย่างนี้วะเกิดเป็นคนไทย ไม่เป็น conductor มาเกิดเป็นคนไทยทำไม
อืม
อยากเป็น conductor เกิดเป็นคนไทยทำไมผมมีชื่อเป็นฝรั่งความสามารถขนาดนี้นะโอ้โหแม่งแบบวงจ้างทั่วโลกอ่ะ แต่พอเป็นคนไทยพอเป็นแค่เป็นชื่อคนไทยแม่งสอบตกแล้วอ่ะ
อื
อืม
แค่เป็นชื่อคนไทยพาสปอร์ตไทยแม่แบบนี้คือมันก็สอบตกแล้วอ่ะคือมันไม่ดูเลยอ่ะ
ม ไม่ดูความสามารถเลย
ใช่ มันไม่ดูเลยเรื่องอะไรเขาจะให้คนดูหัวดำไปอยู่ดีๆไปเป็นหัวหน้าเขาอ่ะ
โอ
อืม
มั้ นฟังไม่ออกด้วยนะมันฟังไม่ออกฟังไม่ออกด้วยผมก็เลยแบบ แต่พอผมเปลี่ยนความหมายว่าเฮ้ย มันต้องเป็นเรื่องดีแน่เลยว่ากูเกิดมาเมืองไทยแบบเพราะผมไปอ่านหนังสือจิตวิญญาณที่บอกว่าเราเลือกมาเกิดเอง
อืม
เราเลือกมาเกิดแบบนี้เองแปลว่ามันต้องเป็นเรื่องดีมันต้องมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่กูมาเกิดเป็นคนไทย
อืม
ผมเลยเปลี่ยนความหมายมันเห็นป่ะ
อืม
เปลี่ยนความหมายมันว่าโอเคมันต้องเป็นเรื่องดีมันมีอะไรวะที่เป็นเรื่องดีมันต้องมีความหมายดีๆแน่เลยเช่น กู เกิดมาประเทศนี้ต้องให้มีคุณค่ามีคนหิวอะไรประเทศในประเทศนี้วะ
อืม
หิวอะไรมีอะไรที่ฉันช่วยเขาได้มีอะไรที่ฉันบริการเขาได้มีอะไรที่ฉันรับใช้เขาได้ก็คือเรื่องของ ทักษะความสำเร็จ
อืม
เรื่องนี้เขาแบบดูหิวโหยคนไทยดูหิวโหยมากเลย เลย เปลี่ยน emotional response จากคนที่พอเปลี่ยนความหมายมันเปลี่ยน emotional response มันเปลี่ยนอารมณ์ของเรา
อืม
พอเปลี่ยนความหมาย มันก็เลยอารมณ์รู้สึกดีขึ้นรู้สึกมีความสุขมากขึ้น หรือว่าถ้าเราตกงานแล้วเรามองเห็นว่าเฮ้ยนี่เป็นโอกาสในการหา อะไรใหม่ๆทำตอนนั้นนะผมก็เคยที่อย่างที่บอกอะมีช่วงหนึ่งที่ตกงานคือไม่ งานมันหดไปเยอะมากเลยบอกโอเคนะเป็นเรื่องดีที่จะหาอะไรใหม่ๆทำที่เงินมันเข้ามาตลอดเวลาที่คุณไม่ต้องแลกเวลากับเงินที่ไม่ต้องไปนั่งเหนื่อยอะไรขนาดนี้มันเป็นโอกาสดีเลยก็เลยแบบเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองพออารมณ์ดีขึ้นนะเว้ย
อืม
พออารมณ์ดีขึ้นความเชื่อดีขึ้นคุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณมันคือความเชื่อทั้งนั้นนะ
อืม
ถ้าคนเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนสำเร็จสูงเกิดมาเพื่อสำเร็จสูงคุณจะได้มันพอเปลี่ยนความเชื่อมันจะเปลี่ยน vibrational frequency
อืม
มันจะเปลี่ยน ความ คลื่นความถี่ คลื่น ทุกอย่างในโลกนี้มันคือความถี่ผมบอกได้เลยนะนี่คือกฎแห่งกรรมละ นี่คือกฎแห่งกรรม 100% มันไม่มีเลยนะฟังดีๆไม่มีอดีตมาเกี่ยว
อืม
ไม่เคยมีชาติที่แล้วว่าชาติที่แล้วฉันต้องมาชดใช้กรรมไม่มีเลย ผมกล้าพูดด้วย authority เพราะพูดด้วยความจริงเพราะผมเรื่องนี้ผมศึกษามาเยอะตั้งแต่เรื่องของจิตวิญญาณอ่านหนังสือไปเป็นพันเล่มผมแล้วเรื่องเล่มดีด้วยนะผมเล่มที่ไม่ค่อยดีออกไปหมดไม่ผมดูออกด้วยผมไม่อ่านเลยเล่มที่มันไม่ดีเล่มที่มีความเชื่อเก่าๆเล่มที่มีความเชื่อสั่ง
ความคิดเห็น
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมต้องการของเจ๋งที่สุดผมบอกสรุปให้คุณเลยกฎแห่งกรรมมันคือกฎแห่ง vibration คุณส่ง vibration ออกไปแบบไหนคุณจูนขึ้นแบบไหนคุณได้สิ่งนั้นกลับตรงขึ้นมาแล้วมันมีแค่ now เท่านั้นมีแค่ปัจจุบันเท่านั้นแปลว่าอะไรไม่เคยต้องไปชดใช้กรรมเก่า ไม่เคย never
อืม
never ถ้าเกิดใครศาสนาไหนสอนบอกว่าเฮ้ยต้องกลับไปใช้ชอนเก่าก่อนถึงจะก้าวหน้าไปข้างหน้าได้ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย เพราะว่ามันมีแค่ now เท่านั้น
อืม
แล้วแต่ถ้า now ในปัจจุบันคุณไปเอาของเก่ามา คายที่คายกันมาแล้วเอามาเคี้ยวต่อก็ได้ออกมาอีกเหมือนเดิมคุณก็เลยนึกว่ามันเป็นกรรมเก่าไงนี่คือ power ที่คุณมีนี่คือคน power ตัวจริง คน power ตัวจริงคือตัดสินใจ
อืม
power ของคุณอยู่ที่นี่ โอเคไหม
โอเค
โอ้โห มันเจ๋งมากเลยวันนี้ถ้าใครอยากจะมาเปลี่ยนตัวตนใหม่นะแล้วเปลี่ยนตัวตนแบบว้าแบบขึ้นตลอดแบบคุณเห็นผมแบบว่าขึ้นตลอด
ใช่
คุณเห็นผม10 ปีที่แล้วกับตอนนี้คนแตกต่างกันอีก รายได้ไม่ต้องพูดถึงรายได้เดี๋ยวความ influence การเป็นผู้ที่แบบอะไรอะสร้างลูกศิษย์
อืม
ความผู้มีชื่อเสียงในทางดีสร้างลูกศิษย์ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเรื่อยๆแล้วแบบว่าผมเองก็ไม่เคยขาดเลยนะแบบว่าตัวเองก็โตขึ้นในทางรายได้แล้วก็แบบ ในด้านของอิทธิพลที่ในทางดีในทาง
ความสุข
ลูกศิษย์ก็รวยขึ้นผมเองก็รวยขึ้นไม่เห็นจะต้องมาแบ่งเค้กกันเลย
อืม
จริงปะ
จริง
ไม่เคยเค้กมันก็ก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประเทศนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆที่ผมก็สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆหน้าเด็กลงอีกแน่
ใช่ ใช่ใช่ หน้าเด็ก หุ่นดี
นะอ่อนเยาว์หุ่นดีแล้วก็นี่ยังไม่จบของความ ผมยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคุณยังไม่ได้เห็นครึ่งหนึ่งของบัณฑิตเลยนะ
ว้าว
อื ม
ผมแค่อยู่มาครึ่งชีวิตเดี๋ยวได้เจออีกผม50 ปีตอนนี้ ผมจะอยู่สักศตวรรษนึงอะ100 ปีอะ โอเคแล้วคุณยังไม่ได้เห็นครึ่งหนึ่งของความสำเร็จของผมแล้วคุณเองก็ยังไม่ได้เห็นครึ่งหนึ่งของความสำเร็จของคุณด้วย
อืม
คุณรู้ไหมคุณกล้าพูดคำนี้ไหมว่าคุณฉันยังไม่ได้เห็นแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่อยู่แล้วโดยยังไม่อยู่ทั้งชีวิตแล้วไม่ได้เห็นความสำเร็จแบบพีคของตัวเองมันน่าเสียดายไหมเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ